สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเนาะวันนี้มันมันเป็น เช้าจัดนะคะ เช้ามืดอ่ะเออมันก็อาจจะสว่างแล้วก็มืดหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยเรื่องแสงด้วยนะคะ ก็คือว่าวันนี้นะคะ ใครที่รอเลขฝันนะคะ วันนี้จะมีฝันเด็ดเอามาฝากนะคะ รีบเลยเนาะ ฝันนะคะ จะมาเล่าความฝันให้ฟังเลยนะคะ ก็คือว่ามันมีหลายท่านที่ฝันแล้ว คราวนี้นะคะจ๋าได้อ่านดูแล้วก็เห็นว่ามันโอเคนะคะจ๋าก็เลยเอามาฝากนะคะ ในวันนี้ ก็สำหรับฝันแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นเนาะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ๋าเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลด้วยนะคะสี่โมงเย็นมาลุ้นกันเนาะวันนี้นะคะฝันว่านะคะ เก็บเด็กน้อยที่ข้างถนนมาเลี้ยงนะคะ อาบน้ำแต่งตัวใส่ผ้าใหม่ให้แล้วเขาบอกนะคะ เลขท้ายนะคะ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หกสี่นะคะ แล้วหวยออกนะคะหกสี่จำไม่ค่อยได้แต่คุ้นๆว่าจะเป็นเจ็ดหกสี่เออเจ็ดหกสี่มันเป็นเลขของหลวงปู่เดือนชัยด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องลุ้นดูนะคะ บางครั้งนะคะ ฝันอาจจะเป็นเหตุเนาะว่าอาจจะถูกหวยอาจจะได้โชคนะคะ เพราะว่าการที่เราทำดีในความฝันอ่ะ มันก็จะส่งผลดีนะคะ ให้เราในชีวิตประจำวันได้นะคะอ่ะสำหรับฝันต่อมานะคะ รวบรัดเลยวันนี้จะไม่เยอะนะคะ วันนี้นะคะ ฝันอีกนะคะสำหรับสาวท่านนี้ฝันเนาะว่างวดก่อนนะคะ ฝันว่าป้าถูกหวยห้าแปดเยอะมาก อันเนี้ยงวดก่อนนะห้าแปดอ่ะมันออกบนออกสองตัวบนนะคะงวดนี้ฝันว่าป้าคนเดิมถูกหวยเก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดเยอะมากเหมือนกันนะคะ เลยถามแกว่าป้าถูกหวยตัวไหนนะคะอ่ะป้าถูกหวยตัวไหนแกเลยบอกว่าถูกเก้าเจ็ดนะคะ ป้าถูกหวยตัวไหนเขาบอกเก้าเจ็ดนะคะ ถ้าออกเจ็ดเก้าได้เยอะกว่านี้ งวดที่แล้วเขาบอกว่าเขา อ่าถูกห้าแปดแล้วมันออกห้าแปดใช่ไหมงวดนี้นะคะเขาบอกอีกนะคะว่า เก้าเจ็ดแต่ถ้าออกเจ็ดเก้าอ่ะได้เยอะกว่านี้แสดงว่ามันมันออกตัวกลับใช่ไหมอ่าแล้วล่างออกอะไรแกบอกศูนย์สองนะคะแกบอกศูนย์สองแกเลยถามเราว่าถูกไหมเราเลยบอกว่าถูกยี่สิบบาทอ่าพอพูดเสร็จแกก็อ้วกออกมาเต็มพื้นเลยนะคะ ซึ่งความเป็นจริงอ่ะบ้านเลขที่ใหม่แกที่แกย้ายเข้าไปอยู่นั่นก็คือเจ็ดเก้าอ่า เจ็ดเก้าทับหนึ่งศูนย์นะคะ เพื่อนๆก็ลุ้นดูเพราะว่าบางทีนะคะฝันฝันอาจจะมีโชคก็ได้ฝันแบบนี้เนาะอ่าหลายท่านนะคะก็อาจจะมองหาเลขเด็ดอยู่วันนี้จ๋าก็นำมาลุ้นให้แล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งฝันนะคะ นั่นก็คือฝันว่าหวยนะคะออกล่างแปดสองล่างแปดสองแต่ดูในโทในโพยเราอ่ะอ่าไม่ได้ซื้อนะคะ เลยไม่ถูกเราอ่ากำลังจะลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งพอรู้หวยออกล่างแปดสองก็ไม่ได้ซื้อก็ตื่นเลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะผลประกาศรางวัลมันจะออกเลขสองตัวก่อนใช่ไหมอ่าเขาบอกว่าล่างออกแปดสองแต่ว่าอีกหนึ่งฝันอ่ะอันนี้ฝันเนี้ยจะชอบมากนะคะ ซึ่งเป็นเลขที่ตรงตรงใจมากนะคะ นั่นก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าซึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมที่จ๋าไปเห็นเลขบนหินที่ไปเจอรถแมคโครของน้องชมพู่อ่ะจ๋าเห็นเป็นเลขเจ็ดเก้า ถ้าเพื่อนๆอ่ะหลายท่านอ่ะสังเกตดูจะเห็นน่าจะเห็นเหมือนกันนะคะแต่จะเห็นเป็นเลขเจ็ดเก้านะคะอาจจะมีโชคก็ได้เนาะลองลุ้นดูติดไว้เพราะว่าบางทีอ่ะ ฝันอาจจะมาให้โชคหรือว่าบางทีสิ่งที่เรามองข้ามไปอาจจะมาให้โชคก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะวันนี้มาลุ้นกันสี่โมงเย็นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะมีทริปดีๆนะคะจ๋าจะไป ดูนะคะผู้ชายจับใบดำใบแดงนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะจับใบดำใบแดงนะคะ สถานการณ์นะคะหรือว่า การจับใบดำใบแดงครั้งนี้เนาะมันจะฮือฮาขนาดไหนมันจะตื่นเต้นแค่ไหนนะคะเดี๋ยวจ๋าจะมี เหตุการณ์แบบตื่นเต้นตื่นเต้นมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ